สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนตุลาคม สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีไพ่เป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นนะครับได้เป็นไพ่ ราชาถือดาบ ไพ่แปดถ้วย อัศวินถือดาบ แล้วก็ไพ่ Nine of Swords อิทธิพลไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้เป็นไพ่หนึ่งดาบ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรกันต่อไพ่ดาบขึ้นมาเยอะมากเลย ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับไพ่เดท แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งถ้วย เด็กถือถ้วย The Empress แล้วก็ไพ่ The Star โอ้อิทธิพลใต้สำรับนะครับเดี๋ยวสักครู่ อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะครับ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับเขาคนนั้นนะครับได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบอันนี้ขึ้นราศีกุมตุลเมถุนนะครับอาจจะเป็นคนที่คุณดิวอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้เป็นคนธาตุลมวัยกลางคนอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะก็อาจจะต้องเหมือนกับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนิดนึงมันอาจจะมีปัญหาบ้างอุปสรรคบ้างหรือมีความรู้สึกที่แบบเขาอาจจะมีความร้อนอกร้อนใจกับในเรื่องของความสัมพันธ์บ้างมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้บ้างบางครั้งอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าอัศวินถือดาบมาพร้อมกับคิงถือดาบนะครับมีโอกาสเป็นคนธาตุลมได้เนาะแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลากับการคิดการตัดสินใจหรือทำอะไรอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบจนเกินไปอัศวินถือดาบเนี่ยบางทีแล้วเขาอาจจะมีความรู้สึกแบบอยากรีบนะครับกับการที่อยากจะคอมมิตก็ได้หรืออยากจะมีแนวโน้มของการที่มีการปะทะกันมีการไม่เข้าใจกันอะไรแบบนี้ครับอยากเอาชนะกันแบบนี้เป็นต้นก็อาจจะต้องพยายามลดในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกในสิ่งต่างๆระหว่างกันให้มากลงอีกนิดนึงบางทีแล้วอะ ความต้องการของคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะเหมือนกันแต่มีความต่างกันงงไหมครับ คำว่าเหมือนกันแปลว่าการเรียกร้องเหมือนกัน แต่มันต่างกันตรงที่ว่าคือคนหนึ่งต้องการแบบหนึ่ง คนหนึ่งต้องการแบบหนึ่ง แต่มีความต้องการที่อยากจะได้ดังใจตัวเองทั้งคู่ เอาง่ายๆแบบนี้เนาะ แสดงว่า มีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ อาจจะมีการแบบเหมือน ถ้าเกิดสู้รบปรบมือกันแล้ว หาความชัยชนะไม่ได้ หาจุดกึ่งกลางไม่ได้ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องเดินออกจากความรู้สึกตรงนี้ไป แปะถ้วยละทิ้งไปแบบนี้เป็นต้น อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วอ่ะการที่จากไปนะถ้าเป็นตัวเราอ่ะเรา move on ได้ก็ดีไป แต่ถ้าเกิดเป็นเขา move on เนี่ย อันนี้เราอาจจะเสียใจได้ เราอาจจะมีความผิดหวังได้แบบนี้เป็นต้น ดังนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลากับการที่ตัวคุณเองต้องค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆปล่อยวาง ไม่เป็นไรนะครับ มีไพ่ The Star มา The Star หมายถึงความสุขความสมหวัง หมายถึงในลักษณะของการปล่อยวาง การยอมรับกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง การเข้าใจ การเรียนรู้ การปรับแบบนี้เป็นต้น เพราะว่าเทพี The Star เนี่ยมาช่วยชำระล้างกับในเรื่องของภาวะจิตใจ ความรู้สึกสิ้นหวัง ความรู้สึกเดียวดาย ความรู้สึกแบบไม่ไม่สามารถที่จะไปต่อได้อะมันเป็นอะไรที่คุณกับเขาอะต้องใช้เวลากับการทำ balance แล้วก็สมดุลกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้นะครับ เพราะถ้าเกิดคุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างกับการแปรเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง พยายามถ่ายเทพลังงานในด้านลบออกไป เทพีคนนี้กำลังถ่ายเทพลังน้ำนะครับ ออกทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นการเสียสละในการเทน้ำออก แล้วก็เหมือนกับพยายามที่จะปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิดความสุขความสมหวังอีกครั้งหนึ่ง เป็นการเริ่มต้นใหม่กับในเรื่องของความสัมพันธ์ มีไพ่หนึ่งถ้วยเกิดขึ้น หนึ่งถ้วยเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองนะครับ มีโอกาสที่จะฟื้นฟูในเรื่องของความรู้สึกภาวะจิตใจ ภาวะความรู้สึกสิ่งต่างๆ ให้เกิดความสุขความสมหวังได้อีกครั้งหนึ่ง สังเกตดูว่าหนึ่งถ้วยเนี่ยจะมีดอกบัวที่เบ่งบานออกมา แล้วก็มีวารีก็คือน้ำเนี่ยนะครับวนอยู่เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของธาตุน้ำ มันแปลว่าภาวะจิตใจความรู้สึกของตัวคุณเอง อาจจะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆกับเขาอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นมือเนี่ยยื่นออกมาเป็นสิ่งที่เขาอาจจะยื่นความรักความสัมพันธ์ให้กับตัวคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่ครองของคุณเนี่ยโคจรถอยหลังนะครับ อยู่ในตำแหน่งเกษตรบดีเล็งกับลัคนาของคุณเนาะแต่ยังได้รับกระแสสัมพันธ์จากดาวเสาร์ที่เป็นดาวปุตตะของคุณ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกับในเรื่องของความขัดแย้ง มีไพ่แบบนี้เลยเจ็ดถ้วย ดาวอารมณ์ก็ถอยหลัง แต่ตอนนี้ดาวอารมณ์เริ่มเดินดีขึ้น มันยังสร้างอิทธิพลของความรู้สึกในเรื่องของความเซนซิทีฟ ความรู้สึกที่อาจจะยังดูไม่ตอบโจทย์ ความรู้สึกที่อาจจะยังดูอ้างว้าง ความรู้สึกที่ยังคิดมาก นอย แบบเนี้ยเป็นต้น ความรู้สึกที่อาจจะกลัวการสูญเสีย มีไพ่เดทมาด้วยนะครับ เราก็เลยอาจจะยังมีความรู้สึกที่ยังกอดรัด มีความรู้สึกที่ยังเหมือนกับไม่ยอมปล่อยเขาไป หรือเขาอาจจะไม่ยอมปล่อยเราไปก็ได้ ยังมีใครคนใดคนหนึ่งที่ยังยื้อยุดเอาไว้อยู่ เพราะว่าฝ่ายหนึ่งอยากไป แต่อีกฝ่ายหนึ่งยังกอดรัดเอาไว้ ยังไม่สามารถแปรเปลี่ยนไปอีกทางหนึ่งได้เนาะ ยังไม่สามารถ move on ได้ก็เป็นไปได้ อยู่ที่ว่าเป็นคุณหรือเขาเท่านั้นเองเนาะ เพราะไพ่มันสลับกันได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดเรายังอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิต ถ้าเรายัง move on ไม่ได้ เรายังกลัวการสูญเสีย เรายังกอดรัดเขาเอาไว้จากไพ่เดทเนี่ย ถ้ามันเป็นตัวคุณเองเนี่ย ที่คุณยังไม่อยากจะสูญเสียเขาไป คุณยังรักเขาอยู่ คุณยังต้องการเขาอยู่ คุณก็อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ อย่าเพิ่งที่จะต่อต้าน อย่าเพิ่งที่จะต้องเร่งรีบกับเขา อย่าเพิ่งที่อยากจะเอาในเรื่องของ commitment คุณต้องตัดในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกจากไพ่เจ็ดถ้วยนะครับออกไปก่อน เพราะเจ็ดถ้วยมันคือความฟุ้งซ่าน ความรู้สึกที่ เอาง่ายๆภาษาวัยรุ่นเราก็คือมโนนะครับ แปลว่าเราคิดมาก เราแบบจินตนาการไปกว่าสิ่งที่มันเป็น แล้วมันก็สร้างอิทธิพลของความรู้สึกที่มันเป็นความหนักอกหนักใจ ความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ใจ คุณรักไปเจ็บไปทุกข์ไปนะครับ มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับสูญเสียความเป็นตัวเอง mindset ของคุณกำลังแกว่ง mindset ของคุณกำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่แบบไม่สามารถที่จะเยียวยาตัวเองได้ ตกอยู่ในภาวะของความฝันร้าย ตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่มันเป็นภวังค์ในเรื่องของความรู้สึกที่มันไม่เป็นทางเป็นความจริง เหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังนอนอยู่บนดาบ ในความเป็นจริงใครจะไปนอนอยู่บนดาบได้ถูกไหม มันก็นอกจากความฝันแล้วก็ความรู้สึกของตัวคุณเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยไพ่อยากจะสะท้อนให้เห็นว่าคุณเนี่ยพยายามขจัดนะครับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในสิ่งต่างๆเหล่านี้ออกไป อะไรที่คุณกำลังกลัวอยู่เนี่ยมันคือการสูญเสีย มันคือความรู้สึกที่ไม่ชัดเจน มันคือความรู้สึกที่ยังไม่แน่ไม่นอน คุณก็ต้องพยายามควบคุมให้ได้ อย่าตกเป็นเครื่องมือนะครับของอารมณ์ความรู้สึก เพราะถ้าเกิดคุณตกในเป็นภาวะความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์ต่างๆ คุณจะตามมาคำว่ารักคำเดียวมันทำให้เกิดในลักษณะของกิเลสเพิ่มขึ้นมา มีอะไรบ้างเรามาลองดูกันนะครับ คุณจะตกอยู่ในภาวะของความครอบงำในเรื่องของ โทสะโมหะจริตนะครับ พูดง่ายๆก็คือมีรักโลภโกรธหลง คุณมีคำว่ารักอย่างเดียว โลภโกรธหลงมาพร้อมนะครับ มาเต็มเลยความอิจฉาความริษยามาหมด อันนี้ผมไม่ได้ว่าคุณนะครับ แต่หมายความว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยรักเขามากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งมีความรู้สึกในสิ่งต่างๆเหล่านี้มากขึ้นเท่านั้น และบางคนนะครับผิดหวังคุณก็จะยิ่งทวีความโกรธความแค้นแบบเนี้ยติดเป็นนิสัยติดเป็นในเรื่องของอารมณ์ของตัวคุณเอง ติดเป็น mindset ของตัวคุณเลย เมื่อคุณมีแฟนอีกไม่รู้กี่คน คุณก็จะผิดหวังแบบนี้ตลอด เพราะว่าคุณติด mindset ในเรื่องของความรู้สึกที่มันเป็นความ ชิงชังความโกรธความแค้นต่างๆเนี่ยเข้าไปสะสมอยู่ใน mindset ของตัวเราเองแล้ว แล้วเราก็จะสร้างกำแพงขึ้นมา แล้วเราก็จะกั้นทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ โดยที่เราไม่รู้ในภายใต้จิตใจของตัวเราเองเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยมักจะเจอกับความผิดหวังอยู่เสมอๆแบบนี้เป็นต้น เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าดวงชะตาของเราเนี่ยเขากำหนดมาให้คุณเป็นแบบไหน แล้วคุณต้องผ่านวิบากกรรมแบบไหนบ้าง กว่าคุณจะเข้าใจในเรื่องของรูปแบบความรักความสัมพันธ์ มันจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน บางคนห้าปี บางคนสิบปี บางคนตลอดชีวิตก็ยังไม่รู้เลย จนจนเสียชีวิตไปเลย ก็ยัง ติดภาพจำกับในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ในแง่ลบแบบนั้นไปตลอด ดังนั้นชาวกันลัคนากัน คุณควรจะต้องพยายามเข้าใจนะครับ แล้วก็ตกผลึกกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ควรจะต้องมองทุกอย่างให้รอบด้าน อืม อย่าตกเป็นเครื่องมือของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันกลัวในลักษณะของการสูญเสียเนี่ย คุณกลัวได้นะ แต่คุณไม่ควรเอาไปคิดมาก เอาไปแบบ ไปไปภาพจำแบบในสิ่งที่มันเป็นเนกาทีฟเกินไป เพราะถ้าเกิดคุณยิ่งทำเขาก็ยิ่งจากคุณไป จากไพ่แปดถ้วย คุณนั่นแหละเป็นตัวที่บีบแล้วก็บังคับให้เขาต้องออกจากชีวิตของคุณไป ไม่ใช่ตัวเขาเป็นคนทิ้งคุณก็ได้ ดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างกว่าเราจะเข้าใจ เราอาจจะรู้ว่าตั้งแต่ต้นเราอาจจะคิดผิดและหลงผิดมาตั้งแต่ต้นเลยก็ได้เช่นกัน บางคนมีปมในใจนะครับ ครอบครัวนะครับ มีผลมากๆกับชาวกันนะ ดังนั้นเนี่ยชาวกันลัคนากันดาวประจำตัว ของความรักของคุณเนี่ยคือดาวพฤหัสบดี และดาวครอบครัวก็คือดาวพฤหัสบดีเหมือนกัน ถ้าเกิดครอบครัวของคุณเนี่ยมี mindset ที่หล่อหลอมในเรื่องของภาวะจิตใจของตัวคุณมากเลยนะครับ ถ้าเกิดครอบครัวคุณดี คุณจะมองโลกในแง่ดีกับความรักความสัมพันธ์ได้ แต่ถ้าเกิดครอบครัวของคุณเนี่ยไม่ดี คุณก็จะติดภาพจำกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณก็อาจจะโหยหา คุณก็อาจจะแบบมีความรู้สึกที่แบบทำความรักความสัมพันธ์เนี่ยผิดมาตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องพยายามเข้าใจตัวเองแล้วก็ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อย่า มัวแต่พยายามเอาชนะเกินไปหนึ่งดาบมันคือชัยชนะมันคือความสำเร็จก็จริงนะที่คุณจะได้ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนาแต่หนึ่งดาบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยถูกกับความรักความสัมพันธ์มากเท่าไหร่คุณอาจจะชนะเขาได้แต่มันอาจจะไม่ได้ชนะใจไงดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเอาชนะใจเขาได้คุณก็ต้องพยายามปลุกในเรื่องของการมองโลกในแง่ดีคุณต้องพยายามทำให้เขาอะนะครับรักคุณให้ได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับแล้วตัวคุณเองจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นเด็กถือถ้วยเนี่ยอันนี้ขึ้นราศีกรกฎพิจิกมีนนะครับถ้าเกิดเราพยายามเป็นเด็กถือถ้วยเป็นเด็กที่เหมือนกับมีจินตนาการมีความรักมีความสุขความหวังการเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างมอบให้กับตัวเขามันจะทำให้ตัวเขามองกับตัวคุณเป็นในแง่ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้มีโอกาสที่ตัวคุณกับเขายังสามารถเป็นคู่ครองคนรักที่ดีต่อกันและกันได้จากไพ่ The Empress The Empress แปลว่าตัวจริงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยดาวมันถอยหลังอยู่เฉยๆตามจริงแล้วคุณมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีได้ขอให้คุณรู้จักที่จะปล่อยวางกับในเรื่องของอะไรที่มันเป็น negative อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่เข้ากันคุณต้องรู้จักปรับต้องรู้จักเปลี่ยนต้องรู้จักเรียนรู้ต้องรู้จักที่จะเข้าใจแล้วก็สะสมประสบการณ์กับความรักความสัมพันธ์เป็น mindset ที่ถูกต้องแล้วตัวคุณจะสามารถมีความสุขความสมหวังได้โดยที่เราไม่ต้องรู้สึกว่าเราต้องรีบเราต้องเร่งเราต้องพยายามทำทุกอย่างนะครับแบบนั้นเป็นต้นเนาะอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่คุณสามารถปล่อยวางและก็เริ่มต้นกับความรู้สึกสิ่งดีๆได้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครกำลังรอ commitment ใครกำลังรอในเรื่องของการมั่นหมายหรือใครกำลังรอในเรื่องของงานแต่งงานอยู่นะครับ The Empress เนี่ยมีโอกาสที่ตัวคุณจะมีความสุขความสมหวังได้นะครับแต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ